เบ่งได้เบ่งได้เบ่งได้บดได้ทุกแบงเกือบกันเอาไปใส่ได้เด้อตขาดนะน้ำม่วงแล้วอันโมจิได้น้องฮาวินอ่ะจบแล้ววินอยู่ที่ถ่ายแล้ว

เกี่ยวเข้ออะไรครับขอดเอ่อไม่เห็นโยมเบร์ดจะคี่เบิดแล้วพี่น่อยขอดมาขอดน้องขอดเหรอขอดส้มสื่อให้น้องขอดเบิดกระเป๋าเลย กระเป๋ากระเป๋านอกบใวยเอาแต่เงินแบบนี้ขอบใจลายแล้วเนาะสิมาอุดหนุนเนี้พุืนอันเี้บ่ซื้อบ่อบเสือนี่บ๊อบบ๊อเสือก็แขนพวกนี้ก็ได้บออบไอ้สายเส้นอย่ังนาะ เขาเคี <S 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 ้ยววีนาเขาเคี้ยววีนาพี่นี้เคี้ยวเลยเแล้วเออเออโอเคครับบอกดีเดี๋ยวเอาหมูเอาดนก็น้องขอไอเนไอเอนน้องดำเลยน้องดำเือนยันเด้ อ่าอ uh, uh. uh, uh, well ้แบบอาไอ้แอ้กมันรุ่นเดียวแม็กนี่ไปเขา n หญ่วะออยู่ห้องเดียวกับแม็กอะนลองล่องเหรอเราเร่องใส่พี่หย ลอยทีไืมขายได้ปตูนวกีเจนะมันมีทงมันมีทงอันแต่ทงอันอาเบิร์งหาแคงแก็เลยจะหันเนหันดดทั้งหมดมีเงินห่อวไดวะเออเราต้องหันาเบิร์ด้วยตัวใดวะาจะไนะอ๋อเราหน่อยพอแล้วาวะจะได้เขามีแต่สาม

เาซีมุกกรบ่กเสียพี่ชมเพิ่มกระบอหูเพิ่มเขาบ่เคยกินนะจ๊ะข้องน้ำอ่ะพี่ทอดพี่หนองเลยเฮดเดนมีตูนอ้า่ขื่นหัวสมองเฮดเนห้ันแค่เอ้ามาอดีเลยพี่หนเอ ถี t ถอดนี่น่อยกระเป๋านี่เล็กหน่อยเอามาใหม่เนี่ยพี่หน่อยหน่อยผู้ใหญ่กฟด้ายได้เนาะเครื่องไม้ห่าวแต่งหน่อยบัวด้ายเนาะแบบนี้เขียวอ้าวนี่คอยนั้นใส่ถุงหิวไปได้ไปใส่เปื้อนแต่งหน่อยถุงหิวไปแล้วก็มิกกับบางทีก็ใส่ไปมีฟ้ามันมิกนะก็ นี่ใหญมันสอดมันแทงถุอนนี้นะความทุกข์งานลำบากของจริงอบกนุลยนีจนแบบว่าวมาสิ้นไห้อยู่เลยขอนะบันอยัง่เมืเ่นดนกดแล้วเออเบื่อแล้วเบื่อแล้วาอเบื่อได้ไหวหอกคุไม่เ เบาไกลลงมาขายเื่องซอยพี่้องเอ้ไหมบอกได้บุรมาขายซอยได้มาเอาเงินได้ลงมาอย่งเด้่องเป็นแถวเะโอยนกเกีวนกเกี่ยหนอยพี่เาโอ้โหขอยลงมาอย่งแหละเป็นถเลย อ้วหลองมาเอยลองมาหไดจมืค้นเลยเรื่เงียบเลยเ่ยเสียงกว่าที่ยโมงถ้าอยาอุ้นนู้นกับอุ้นนู้นได้พี่น้องเจ้าแคมหายซีนึงแคมหนึงกินหรืโอ้ยดสบายทีพี่น้องไปจ้ะสบายทีพี่น้อง สบายดีแล้วสบายดีอีแทนหนึ่งเด้อต้องสบายดีคอยมันสบายดีสามีสุดที่รักหัวจิบมาโว้หัวอ่ะพอได้สิสบายดีปกหลายคำแทนงบ่น่ะคอามันลูกเจ้าะเจาะกับลูกคอยโอ้แม่ลูกคอยลูกคอยได้ยังว่าลูกเจ้าะแต่เอฟซียังคอมเมนต์ว่าอันได้ลูกเพิ่มผู้หนึ่งเนาะซาโดเฮียงเป็นสามคนจะโ่นัสลูกคนหนึ่งได้ ันทีว่าข่อยกินนมนเพิ่นแล้วเนาะเจ้าก็ะโหลกข่อยซ้ำลูกแบบซื้อมาผมก็แต้นขาวให้เจ้ากินจต่ซ้ำลูกเนี่ยมึก็อออยู่พี่น้องไอ้ห๊ะบอกแกว่าออกสื่อนะเขาหูอยู่แล้วขอ่อยวางแผนคนจังสัน้นกว่าฮันดีของหมกักแบอข่อยนี่นะข,ของหมักเหมือนเจ้า ก็บอคอยนี่ของมาคับว่าเขาโทษได้กัดเขาโทษนั่นได้พี่น้องได้รถว่าวมาได้รถแว้ามาได้ถ่ายอยู่บนรูปใบถ่ายพี่กล้าว่าวอะถ่ายแล้วเนาะน่ะเนี่ยสองนาทีกว่าป้องพี่น้องก็เห็ดเสศษกันค่ะเมื่อคืนนี่ยนะวัดศิพานเราไปไปกินกุ้งกุ้งพี่น้องเลยจมอยากเดือนหนึ่งเลยพี่น้อยข้าไปจับขับปิดห้านอี่เมีว่าเขาบูเลเปิดเขาปิดห้าม เราไปินส uh ิอนาทองซีบอ่ะมีกุ้งบ่ะไรดี่นี่แกดัมต้สองตัวขออีกินกุ้งหนามีใหญ่ไม่ทิ่ซื้อมากินเองแล้วซื้อมาใหญ่ยังบ้างมาเลยซื้อจากโลหนึ่งโลหนึ่งแปดแปดสิบห้าพันซื้อบ่เพอดีมัดเงินขายมันเจ็ดสิบห้าพันเงินเกาซีบูกยูสวรรค์ลงหาสวรรค์นันมือสวรรค์นะ ไมซสบายก็จะริกินน้ำไล้ก็ปซมาหอดนางแต่งโตวน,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 นี้ส่นมันจะไปแหล่นี่ไหนอันเกือบขีบนะโบเฮนปกติกับไวเซอร์ใสาา่ผ้าใบลงมาตลาดด้สอดส่งได้ไหะส่งอ่ะห็นสกว่ามันวองไว้ดีนะไ่ต้องแบบ เจ้าเจ้าเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ <c oughs> เห็นหนังอยู่สมองเก่าลงมายห็นไดก็เห็นแต่หนังมองนี่อาาา้าวถ้ามีลูกค้าเดี๋ยวว่าผู้ใดเป็นมแม่ค้าตาสิบูเนาะพี่น้องเนาะแม่ค้าน่นาะจะเป็นคนแบบใจหอนนิดนึงเนาะคน <c oughs> ผู้ใดแบบบูเคยได้เมียแม่ค้านี่ก็สิเร็วว่าไปว่าแล้วยังี้เขาเทื่อนเงเขาห้างเงินเขาก็ต้องชี้แย้งนิดนึงมุ้ยไทยดอกพี่น้องจะไปยิ้มตลอดเวลานะ ต้องเงียบตลอดเวลาไม่ได้พี่จองเลยจอมไม่เด้พี่ซีเรียสพนี่กินข้าวเ็นรคกันขวัญท่ากินกันิมกินอันตองเช้าได้เขาตอนี้เขาเศาไปกินมกิน้องจเลยได้ยังเนะกระเป๋าวะล่ะอืมมาพี่อีกแล้วอ๋อมาพี่สวยงามนี่ทางนี้ เป็นตัไหนอันนี้คือบัอย่างปัหาข่อยเะเอข่อยสีบโบแพงแล้วบเนี้ยนงจไปหายมันแล <c oughs> ้วเมอกจัดการไม่ไเป,เป็น่ันตัวมันเอาไปขายเขาหายอีกหออหนึ่ง,งมันแหลน <c oughs> ดีเออพยายามเอาไปขายข่อย,ยอย่านี้นี่โอมอองนะยาดมืดข่อยนะขันบอกคำหนึ่งนะขงเขาเงียบมหมื่อวเป็นอมออง ่ยยานขอมีแต่บวชนเลยว่ญญานเจ้าบวชมากับวิญญานคือกันนค่ะข่าวจริงจังนะข่าวาบุจริงจังซือมีแต่โอ้โหขี้แกไหนเจ้าโอ้ยอยู่มนือขวับบอกเอาใจได้พี่น้องเอ้ยเครื่องเนี่ยเป็นคนแบบเอาใจดำคำเบาซื้อแต่ว่าเครื่องดิ้นแย่งน้ำบูชูซื้อให้เอาไก่เพิ่อนนะให้แล้วว่เอาใจลูกเพิ่อนนะซื้อแต่เครื่องลินหายครเพิ่นว่าเพิ่นบุญได้เอาใจยีพี่น้องเอ้ย อันให้พี่นองอันคอมเมนต์มาได้ว่าไพ่อันแบบว่าไพ่เหตุือกกันถนะไพ่เพื่อนแม่ใยนุ่งนุ่งมาสื่อขนงก็ม่ช่นีซอมค้งห่านเียดานงมาเพือเบียด

นอพร้องนก็ได้เี้ยสิบสองโมงรือว่ไนสี่นั่นเหรอสิบสอห้านาหรอวันมมขอจดลงาไปน้องพ้มงาน่ลิกไหมมาจากกัลมาท่งานผมไปสืบแบบเล็กนห่อยเลยนะมันแบบขาดแบบน้่ๆน้อยๆซ้มันก็พ่อกเทือนหรือก็ม่ไม่ได้ ปัาเ no? ๋าปาราคาเท่าทหรดคอเพราะมันชิมีผักนะน้ำเพาะใบเบื่อเลน้ำันก็น้ำมีชอบเบื่อกับป๋าสีดำเลยครูเลยสีดำเชื่อไหมชิบอ๋บาทน้องขายราคาปกติไหนขายราคาอันอะไรเนี่กับเจ็ดร้อยอ๋หาช้ก็เออ ตัวี่เดนกระเป๋าสี้ตัวนี้อยแปดชตัวนี้รอยเ้ามม่แต่พวมีรอยช้ากับพองผูดยิงน้อยนนะรอยเช้าน้อยใหญ่ัวนีรอยแปดชิมัดกยตัวกมาช่องรอย้าไปหนึ่งช่งรอ้าช่อง้อยแปดิก็ได้นี่ตัวเดียวเลยนอกมันจะก้าแขกตัวนะซ้ำหาชิปซีแล้วมือขี้ขายไปหน่อยหนึ่งกระเป๋านหน่อย ไม่หรเราสีตรวอห่เลยค่ะเบอร์เส้นสเล่นคืนเร์เล่นคืนมั่นธรรมดาเซ้นเส่าหางิ้นเราเลืออยู่สิมหาพัน